บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คำที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยหกสิบ ประมาท ประโยชน์ ประวิง ประสบผลสำเร็จ ประสา ประสาน ประสิทธิ์ ประสิทธิภาพ ประสูติ ปรากฏ ปราง ปรารถนา ปรารภ ปราชญ์ ปราศจาก ปลิง ปริมาณ ปรีเปรม ปรึกษา ปลด